แน่นอนว่าคุณต้องเคยเห็นไอคอนสีเขียวของ Grammarly ที่ช่วยเขียนภาษาขวัญใจมหาชนแล้ว ทำไมบริการ AI ที่เคยมีชื่อเสียงนี้ต้องยอมทิ้งชื่อตัวเองไปเป็น Superhuman การเปลี่ยนแบรนด์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและแปลกใจ เพราะมันคือการที่ผู้ซื้อ Grammarly ตัดสินใจทิ้งชื่อตัวเอง และไปใช้ชื่อ ผู้ถูกซื้อ Superhuman Mail ที่เพิ่งได้มาเมื่อต้นปีแทน และนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโลโก้แต่นี่คือการหนีตาย และเดิมพันครั้งใหญ่ ในยุคที่ AI ผู้ช่วยถูกฝังมาในทุกเครื่องมือที่เราใช้อยู่แล้ว จาก Google Docs ถึง Microsoft Word และระบบปฏิบัติการต่างๆ Superhuman Go เป็นหัวใจใหม่ของแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งเป็น AI Assistant ที่จะถูกรวมไว้ในทุก plan และฝังตัวอยู่ในส่วนขยาย Grammarly เดิมบน Chrome และ Edge มันสามารถช่วยเหลือเราอยู่เบื้องหลัง โดยไม่ต้องรอให้เราป้อนคำสั่ง prompt มันสามารถช่วยร่างอีเมลตอบกลับในโทนเสียงแบบมืออาชีพ ดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานที่กำลังทำ และช่วยจัดการตารางนัดหมายณตอนนี้มันเชื่อมต่อกับ Google Workspace และ Microsoft Outlook ได้ทันที วิสัยทัศน์ของ Superhuman คือการเปลี่ยนภาพจำของผู้ใช้จากเดิมที่มอง Grammarly เป็น agent ช่วยเขียน Writing Agent ไปสู่การใช้ Agent หลายตัวที่ช่วยกันทำงานในอนาคต Coder จะช่วยเปลี่ยนไอเดียจากที่ประชุมให้กลายเป็นเอกสารร่างแรก ส่วน Superhuman Mail จะช่วยจัดลำดับความสำคัญของ Inbox ให้สอดคล้องกับตารางงานของคุณ โดยอัตโนมัติ สำหรับผู้ใช้ Grammarly เดิม ตอนนี้จะสามารถเข้าถึง Superhuman Go ได้ทันที โดยแพ็กเกจใหม่ ที่ประกาศออกมามีราคาเป็น Pro Plan ที่ราคา สิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือน เมื่อจ่ายรายปี หรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทเดือน และ Business Plan ที่ราคา สามสิบสาม ดอลลาร์ต่อเดือน เมื่อจ่ายรายปี หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเดือน ซึ่งผู้ใช้จะได้รับฟีเจอร์หลักของ Grammarly เดิม เช่นการเขียนแก้ Rewrites แบบไม่จำกัดและการแปล สิบเก้า ภาษา และได้ Client อีเมลของ Superhuman Mail ตัวจัดการเมล โดยเฉพาะมาใช้ด้วย การทิ้งชื่อ Grammarly อาจดูเป็นการเสี่ยงแต่การย่ำอยู่กับที่เป็นความเสี่ยงที่มากกว่าตลาดเครื่องมือ AI ทำได้ทุกอย่าง All in One กำลังดูเดือด และ Superhuman ก็คือคำตอบของ Grammarly ว่าพวกเขาจะไม่ยอมเป็นแค่ปลั๊กอิน แต่จะเป็น cockpit cockpit ที่คุณใช้บัญชาการงานทั้งหมด จะเป็นเรื่องน่าสนใจที่เราจะเห็นว่าผู้ใช้จะยอมจ่ายเดือนละพันกว่าบาท เพื่อให้ AI มาจัดการชีวิตการทำงานแทนเราได้จริงแค่ไหน หรือนี่จะเป็นแค่การมัดรวม ฟีเจอร์ที่ซับซ้อนเกินจำเป็น คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแบรนด์และการเติบโตของ Superhuman คิดว่ามันจะสามารถแข่งขันกับเครื่องมือ AI อื่น ๆ ได้อย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติบโตของ AI ในชีวิตประจำวัน มาถามตัวเองและแบ่งปันเพื่อนๆด้วยความคิดของคุณในการเปลี่ยนแปลงนี้